อุ้ย โอ้เงาแบบ อืม โอ้กางกางกางให้ดูหน่อย กางโชว์หน่อยกางโชว์หน่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันนะคะที่อากาศดี เพราะว่าที่ผ่านมาเยอรมันฝนตกทุกวันเลยค่ะ ก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์แดดดีแล้วก็ฝนไม่ตกค่ะ ก็เลยถือโอกาสมาเที่ยวที่สวนนกแห่งหนึ่งนะคะ ก็เป็นสวนนกเล็กๆที่อยู่ในชายป่านะคะ สวนนกแห่งนี้ก็จะมีร้านอาหารมี Biergarten ให้คนได้มาทานอาหารด้วยค่ะ ตอนนี้ที่เยอรมันนะคะ โควิดก็ลดลงนะคะ ห้างหรือว่าร้านอาหารก็เปิดทำการตามปกติค่ะ มีบางที่ที่ต้องใช้ใบตรวจโควิดนะคะว่าเป็นแบบเร่งด่วนไปยืนยันหรือว่ามี โชว์ว่าได้ฉีดวัคซีนแล้วก็จะเข้าได้ตามปกติค่ะ วันนี้สาวก็จะพามาชมนกยูงนะคะ เป็นนกยูงที่สวยมากแล้วก็ได้ถ่ายใกล้ๆค่ะ วันนี้มาลุ้นกันนะคะว่านกยูงเขาจะกางปีกหรือแผ่ปีกสวยๆให้เราดูไหมค่ะ
นี่นี่นี่ เจอนกยูงมาดูนกยูงนะคะ โอ้สวยจังเลยอ่ะเราอยู่ใกล้ๆด้วย นกยูงกางปีกให้ดูหน่อย กางปีกให้ดูหน่อยสิ
Ein Zau.
ไอเฟา มักมัน มักมันแต่เฟา
Das Rad meinst du?
อือฮึ เนี่ยหางเขานะคะ เนอะขนเขาหางเขาแบบยาวอ่ะ อุ้ย <laughs> นกยูงร้อง เพิ่งเคยได้ยิน ไหน นกไม้ อยู่ตรงพุ่มไม้พอดีเลย นกมา นกมาชไรอัน สีสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ เนี่ย สีขนเขาอะ สีขนเขาสวยมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พูดเหมือนนกที่เมืองไทยเลยเนาะ นกขุนทองในในวิดีโอนะคะ ในคลิป เขาจะบอกสวัสดีค่ะ ถ้าเป็นนกยูงนี่ก็ ภาษาเยอรมัน <laughs> เนี่ยขนเขาแบบโอ้โหขนเงาแบบ โอ้กางกางกางให้ดูหน่อย เขากินอาหารอยู่นะคะนี่ โอ้ยโดนน้ำ มดก็เยอะ โดนน้ำอ่ะขนเขาอ่ะ แบบโอ้โหเงาแบบอืม ขนนกยูงนะคะ นี่ กางปีกให้ดูหน่อยเร็ว กางโชว์หน่อยกางโชว์หน่อย โอ้สวยจัง อยู่ที่สวนนกนะคะ อีกที่หนึ่งเนาะ ไม่ใช่ที่ที่สาวเคยไปที่เห็นในคลิปนะคะ อันนี้ก็อยู่อีกที่หนึ่ง จะเป็น park แล้วก็มีร้านอาหารนะคะ ที่เยอรมันจะมีเยอะมากก็คือสวนนกชมรมนกนะคะ เขาก็ จะอนุรักษ์นกเนาะ ก็จะมีอยู่ตามป่านะคะ ให้คนมาทานอาหารแล้วก็ให้นกอยู่ตามธรรมชาติ ให้คนพาเด็ก พาลูกพาหลานมาเดินเล่น แล้วเขา เขาจะทำไว้ในป่านะคะ ก็จะมีอาหารมี Biergarten มีที่ให้คนนั่งเนี่ย มีที่ให้คนนั่ง มี สัตว์ต่างๆให้คนดูนะคะ มีเป็ด มีนก มีแพะ มีแกะเนาะ แล้วก็นกยูงตัวนี้นะคะ เนี่ยสวยมาก สาวเพิ่งเคยเห็นนกยูงใกล้ๆ กางให้ดูหน่อยเร็ว เคยเห็นที่โรงแรมเอ่อ รอยัลออคิดนะคะ ที่สาวเคยไปอยู่เนาะ นั้นก็มีนกยูงอยู่สองตัวสามตัวมั้งถ้าจำไม่ผิด แบบขนสวยมาก อยากเห็นเขากางอ่ะ ร้องเสียงดังเลยก็คือตัวนี้ ไปไหนแล้วอ่ะ นกยูงนะคะ กู้กู้ หลบไปแล้ว
ก็เฝ้าดูนกยูงอยู่สักพักนะคะ ก็เสียดายมากเลยค่ะที่เขาไม่ยอมกางปีกให้ชมนะคะวันนี้ สาวก็จะขอตัวจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ